안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ชาวเนติเซนเกาหลีเขาเนี่ยกำลังพูดถึงกันอยู่เหมือนกันเลยในตอนนี้นะครับนั่นก็คือ เจ็ด วง k-pop นั่นเอง เจ็ด วง k-pop หญิงนะครับแล้วก็ศิลปินเดี่ยวหญิงที่ไม่ได้ปล่อยผลงานใหม่หรือว่าไม่ได้คัมแบ็กมาเนี่ยสักพักใหญ่ๆแล้วนั่นเองนะครับซึ่งชาวเนติเซนเกาหลีเขาเนี่ยก็ได้พูดถึงนะครับเจ็ดศิลปินนี้เอาไว้นะครับในเว็บบอร์ดของทางเกาหลีใต้นั่นเองบอกว่าในตอนนี้เนี่ย k-pop เขาปล่อยผลงานกันรัวๆเลยไม่ว่าจะเป็นวง Gen สองก็มีวง Gen สาม Gen สี่เนี่ยปล่อยผลงานแข่งกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช Gen ห้าเนี่ยก็เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่ามีอยู่เจ็ดศิลปินด้วยกันที่ผลงานเนี่ยมาดีแต่ว่าในช่วงนี้ดูเหมือนจะหายหน้าหายตากันไปเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ็ดวงนี้เนี่ยเขาพูดถึงใครกันบ้างอันดับแรกเลยนะครับนั่นก็คือ IRRIS นั่นเองนะครับมีการนับวันมาเลยนะครับทุกคนคือว่าละเอียดมากๆหายไปเนี่ยประมาณสามร้อยสี่สิบสามวันกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีผลงานใหม่ปล่อยออกมาด้วยคัมแบ็กล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนของปี สองพันยี่สิบสอง นี่ก็คือเกือบจะครบหนึ่งปีแล้วนะครับกับการที่ IRRIS เนี่ยไม่มีผลงานใหม่ปล่อยออกมาเลยตามมาด้วยวงต่อไปนะครับก็คือ woo!ah นั่นเองแม่เกาเนี่ยเขาก็บอกว่าวงนี้หายไปเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบเอ็ดวันแล้วคัมแบ็กล่าสุดเนี่ยก็คือเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ก็หายไปเกือบปีแล้วเช่นเดียวกันโหหายไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับก็มารอดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีผลงานใหม่ปล่อยออกมาหรือเปล่าจากเพลงล่าสุดคือ Roller Coaster มากันต่อนะครับกับอีกหนึ่งวงก็คือ CLASS:y นั่นเอง CLASS:y ก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปจากรายการ Survival นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยก็หายไปเนี่ยนานแล้วเหมือนกันนะครับแม่เก่าเขาบอกว่าหายไปประมาณสามร้อยเจ็ดสิบสองวันแล้วเพราะว่าปล่อยผลงานล่าสุดมาเนี่ยก็คือ ยี่สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะครับของปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง ปีกว่าๆแล้วกับการหายไปของ CLASS:y นะครับมารอดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีผลงานอะไรปล่อยออกมาหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังต้องเรียนด้วยอะไรด้วยนะครับอาจจะตารางไม่ว่างจริงๆเดี๋ยวรอดูติดตามกันได้เลย วงที่สี่ที่ถูกพูดถึงก็คือ BLACKPINK นั่นเองนะครับ BLACKPINK คือของเราเนี่ยแม่เก่าเขาบอกว่าคนนี้หายไปนานเลยสี่ร้อยกว่าวันนะครับสี่ร้อยสิบสองวันและก็ยังคงไม่มีผลงานของวงเนี่ยปล่อยออกมาในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีผลงานเดี่ยวของ member นะครับอย่างเจนนี่เป็นเพลงล่าสุดหรือว่างานอื่นๆเนี่ยแต่ว่าแม่เก่าเขานับเป็นการคัมแบ็กของวง BLACKPINK เนี่ยปล่อยคัมแบ็กล่าสุดมานะครับในวันที่ สิบหก กันยายนของปี สองพันยี่สิบสอง กับเพลง Shut Down นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็ปิดยาวเลยนะครับจนในตอนนี้เนี่ยเรื่องสัญญายังไม่เคลียร์ก็ต้องมารอดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยเคลียร์เรื่องสัญญาแล้วปุ๊บ BLACKPINK จะกลับมาโชว์ความปังให้แฟนๆได้ดูกันอีกทีเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถึงแม้คัมแบ็กวงจะไม่มีแต่ข่าวคราวเนี่ยมีให้อัปเดตทุกวันเลยสำหรับ BLACKPINK ไม่หายไปจากพื้นที่สื่อแน่นอนต่อไปนะครับเป็นศิลปินเดี่ยวกันบ้างชองฮานั่นเองชองฮานะครับในตอนนี้แฟนๆถามถึงกันเยอะมากๆเลยหายไปประมาณ สี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า วันแล้วกับคัมแบ็กครั้งล่าสุดนะครับในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมกับเพลง Sparkling นั่นเอง อีกหนึ่งเพลงที่ดีมากๆเลยของชองฮา เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยแม่น่าจะกลับมาแล้วนะครับทุกคน รอติดตามเพลงปังๆของศิลปินหญิงเดี่ยวสุดเลิศคนนี้ได้เลยชองฮานะครับ ต่อไปก็คืออูจูซุนยอนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่หายไป สี่ร้อยแปดสิบห้า วันแล้ว ปล่อยผลงานคัมแบ็กครั้งล่าสุดก็คือวันที่ ห้า กรกฎาคมในปี สองพันยี่สิบสอง แฟนๆเนี่ยถามถึงถามหากันมากๆ คิดถึงอูจูซุนยอสุดๆนะครับ หวังว่าทางค่ายเนี่ยจะปล่อยเพลงใหม่ของอูจูซุนยอออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันในเร็วๆนี้นั่นเอง และสุดท้ายนะครับวงที่ เจ็ด ที่ถูกพูดถึงนั่นก็คือ Weki Meki นั่นเองนะครับ ใช้เวลาหายไปประมาณ เจ็ดร้อยสิบสี่ วันกันแล้ว ผลงานครั้งล่าสุดที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือ สิบแปด พฤศจิกายนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โน่นเลยนะครับ ถ้าหากว่า สิบแปด พฤศจิกายนนี้วนมาถึงก็คือ สอง ปีแล้วที่ Weki Meki เนี่ยหายไป เหล่าแฟนคลับคือคิดถึงมากๆเลยวอนทางค่ายปล่อยผลงานใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันสักที นี่ก็เป็น เจ็ด ศิลปินนะครับที่หายไปแล้วก็ยังไม่มีผลงานคัมแบ็กในช่วงนี้ แม่เกาเขาก็ถามถึงแล้วก็ออกมาพูดถึงกันว่าใครวงไหนศิลปินคนไหนหายไปกี่วันแล้วบ้างแล้วก็ยังรอผลงานใหม่ๆกันอยู่ ใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง เจ็ด ศิลปินนี้นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยว่ารอผลงานกันหรือเปล่า คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง